จะทำอะไร แย่งกัน อย่าแย่งกัน ไม่เอา ไม่แย่งกันนะ ไม่แย่งกัน โอ้ย เดี๋ยวบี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  ไม่เอา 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 แม่มองไม่เห็น เออ เอา เอา อยากจะมานอนกอดแม่ โอ้ย น่ะ พี่น้องเอ้ย นอนเต็งเขาเลยบัด ตื่นเช้ามา แม่กินกาแฟ จั่งซี้ล่ะ คุณแม่ลูกดกพุ้นน่ะ เอา ญาติกัน คุณแม่ลูกดก พุ้น พี่น้องเอ้ย มานอนตักติ ญาติกันนอนตักคุณแม่บ่เนี่ย อ๋อ มาแย่งกันนอนตักเหรอ รักกันนะ นะ ต้องรักกัน โอเคไหม รักแม่ไหม รักแม่ไหมคะ ใครรักแม่เนาะนี่เนาะ ใครรักแม่เนาะ ใครจะมารักแม่เนาะ โอ้ ใครรักแม่ โอ้ บักหล้าก็รักแม่ โอ้ย มาออดเซาะแต่เนี่ย พี่น้องเอ้ย ข้อย ญาติกันนอนตักแม่เด้ พี่สาวมานอนตักแม่ก่อน พี่นอนตักแม่ก่อน น้องมาไม่ทัน <laughs> ตื่นแล้ว <laughs> ใช่ไหม ฝนก็ตก ออกไปไสก็บ่ได้ดอกลูกนะ ฝนมันตก เบิ่ง สูฝนตก ออกไปไสก็บ่ได้ อยู่ทางบ้านเป็นใดน้อพี่น้อง เซาฮ้อนไปน้อ ฮ้อนบ่น้อ อ๋อ โอเค คุณลูกสาว ขนนิ่มนิ่มเลยเนี่ย ขนนาง ขนนิ่มสวย ไหนหันหน้าจิ หันหน้ามาทางนี้สิ หันหน้า หันหน้าป้าป้าจิ โอ้ย หันหน้ามาจิ คุณลูกสาว แม่บักหล้า เอา มาควักแม่เฮ็ดหยัง มาควักแม่เฮ็ดหยัง มันก็นิ่ม จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ย คันมื้อใดฝนตกบ่ได้ออกไปข้างนอกก็จั่งซี้ล่ะ เฟียกันอยู่ตลอด ก็จะเฟียตลอดใช่ไหมลูก น้องชอบเฟีย <laughs> ครับ ครับ บ่ได้ไปไสดอก บ้านเนี่ย คันไปก็ต้องยกไปนำ อุ้ย ทำไมเท้าน้องไปถูกอะไรมา ทำไมมันกระด้างจังเนี่ย มันไปถูกขี้ดินมาบ่เนี่ย พากันออกไปข้างนอกใช่ไหมเนี่ย ออกไปเล่นข้างนอก ออกไปข้างนอกก็ไปบ่ได้ละ ฝนตก พาไปย่างก็บ่ได้ดอกมื้อนี้ นะพี่น้อง เอามาสวัสดีป้าๆ น้าๆ ก่อนมา มาจะมาจุ๊บๆ แม่ก่อน ใครจะมาจุ๊บๆ มาเอาเซาะแม่ก่อนนะ เอา น้องจะเอาเซาะแม่ไหมล่ะ ฮะ เอาเซาะแม่ไหม มา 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 เอามาเร็วๆ มาเร็ว มาเจาะแม่ก่อน เอามาเจาะ เจาะ เจาะ เอาเจาะ เจาะก่อน เอาเจาะ เจาะ เอาเจาะทำไงเหรอ เอาเจาะ เอาเจาะตรงนี้ เจาะก่อน เอาเจาะ มันดีขึ้นมาเทิงๆ ไม่เอา ไม่ขึ้นมาข้างบน นั่งลงดี เอาเซาะ เออ เอาเซาะแบบนี้ล่ะ เอาเซาะแม่เนาะ บักหล้าน้อย เอาเซาะแม่เลย หน้าแม่น่ะมีแต่น้ำลายสูล่ะ น้ำยามเช้าอะ เอาเซาะแต่เนี่ย เอาเซาะเด้อพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะ เอาเซาะหน่อยๆ บ่ได้เด้อ ต้องเอาเซาะหลายๆ เอาเซาะแบบนี้ โอเค เอาเซาะ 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 อุ้ย บ้านไผมีแบบนี้แน่เนี่ย โอเค โอเค รัก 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 รักน้องนั่นแหละ แม่รักพี่ด้วยนะ รักพี่เบลด้วยนะ เอาไหม พอแล้ว ไม่ออเซาะแล้ว ไม่คิสแล้ว พอแล้ว No more kiss. That's it, good boy. Good boy. ผู้ใหญ่ก็นอนเทิงตัก นี่ก็มานอนเทิงเอื้อยได้ปะเนี่ย ให้แม่เอาเซาะแบบนี้ อ๋อ โอเค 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 เอา ยามเช้า ตื่นมากินกาแฟพี่น้อง กินแล้วก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มายุ่มมาย่วยคุณแม่ลูกดกครับ ครับผม คุณแม่ลูกดกเนี่ย <laughs> เบิ่งเอาโลด บ้านนี้ก็สิเป็นทรงนี้ล่ะ ครับผม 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 มา มันยังไม่ถึงเวลาเลยลูกเนี่ย ยังไม่ 8 โมงเลย เดี๋ยวแดดดี้เตรียมก่อน ให้แดดดี้เตรียมอาหารให้เนาะ ยังไม่ถึงเวลาเลยเนาะ เอาไปละพี่น้องเอ้ย คุณแม่ลูกดก บ๊ายบายจ้า